สวัสดีค่ะ ทักทายกันอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
อ่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาของสังคมศึกษาพื้นฐานเหมือนเดิม ในชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้มีการเรียนในเรื่องของการค้าอ่าการค้าระหว่างประเทศไปแล้วใช่ไหมคะ ในส่วนของวันนี้ครูมีคำถาม อยากจะถามว่านักเรียนรู้จักพืชเศรษฐกิจของบ้านเราหรือไม่ ของประเทศเรารู้จักไหมคะ ว่าพืชเศรษฐกิจของเรามีอะไรบ้าง พืชเศรษฐกิจของเราบ้านเรามีคนปลูกอยู่
อ๋อฟ้าทะลายโจร
เราเห็นเราเห็นบ้านเรามีเต็มเลย
ข้าวฟ้าทะลาย
ข้าวเหรอคะ
เออ
โจร
ข้าวมันอ้อย
มีข้าวมี
ค่ะ
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังมี
อ้อย
อ้อยนั่นแหละ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเป็นประเทศที่อยากจะนำเข้าสินค้า เราอยากนำสินค้าที่มีคุณภาพเข้าไปในประเทศตัวเองไหม
อยาก
อยากค่ะ
เออเราก็อยากนำสินค้าที่มีคุณภาพเข้าไปยังประเทศตนเอง ดังนั้นการที่จะนำสินค้าเข้าไปขายยังประเทศอื่นแบบนี้ค่ะ เราสามารถเอาไปโดยเสรีไหมคือแบบอยากเอาเข้าไปก็เอาไปเลย ได้ไหมคะ
ไม่ ไม่ได้
อ่าไม่ได้
ไม่
ดังนั้นมันก็เลยจะต้องมีการกีดกันทางการค้า ซึ่งวันนี้ครูก็จะสอนเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันอ่ะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ นั่นก็คือการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ ขอถามคำถามหน่อยว่าทำไมต้องมีการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศคะ พอมีคนรู้ไหมอ่ากีดกันเหมือนเป็นการขัดขวาง
ไม่ค่ะ
มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเออไม่ให้ดำเนินไปโดยสะดวกนั่นเอง นั่นก็คือเป็นวิธีกีดกัน การค้าก็คือกีดกันทางด้านของการค้าการขายการลงทุนระหว่างประเทศอ่ะทีนี้มาดูเดี๋ยวจะพาไปดูต่อ ครูมีวิดีโอหนึ่งวิดีโอจะให้เราดูนะคะ ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนนั้นแสดงความคิดเห็นถึงสาเหตุของการกีดกันทางการค้า ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดสองข้อนะคะ นั่นก็คือหนึ่งระบุปัญหาอาบอกปัญหาบอกสาเหตุเลยว่าเป็นอะไรถึงมีการกีดกัน แล้วก็สองเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยว่านักเรียนจะเสนอแนะแก้ไขปัญหาให้เขาอย่างไรเมื่อเขาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ พร้อมกันหรือยังคะ เตรียมสมุดปากกาพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าทีนี้คุณครูจะส่งลิงก์ให้ในช่องแชทนะคะ
แล้วค่ะ
ซึ่งคุณครูจะให้เมื่อหนูเขียนเสร็จแล้วสองข้ออ่าระหว่างที่ดูเสร็จหนูส่งเข้าไปในแท็บเล็ตถ่ายรูปลงไปได้เลยนะคะ โอเคไหม
โอเค
โอเค
อ่าโอเคค่ะ มาทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูวิดีโอ
เน็ต
พร้อมหรือยังอ่า
พร้อมค่ะพร้อม
โอเคค่ะ ดีมาก เสียงชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
วันนี้จะต้องมาติดตามบทบาทของหน่วยงานหลักอย่างกระทรวงพาณิชย์
อ่าเสนอแนวทางการแก้ไขมาได้เลยค่ะ เอาตามความคิดของเราเลยนะคะ เหตุเกิดจาก การใช้แรงงานสัตว์ใช่ไหมคะ วิธีการแก้ไขก็ต้องเปลี่ยนการใช้แรงงานสัตว์เป็นการใช้เครื่องจักรอ่ามาแล้วสองสามตัวอย่าง รัตนพรใช่ไหมคะอ่า การกีดกันทางการค้าใช่ไหมคะ เราก็บอกอยู่แล้วว่า เนื่องจากประเทศแต่ละประเทศนั้นมีการผลิตการค้าไม่เท่ากันการที่เราจะปล่อยให้สินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งเข้ามาหรือมากกว่าชนิดหนึ่งก็ได้เข้ามายังประเทศของเรา มันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหาย แล้วก็มีอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่ไม่สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ บางประเทศใช่ไหมคะเขามีความเจริญล้ำไปเรียบร้อยแล้วอ่าเหมือนภาพที่ครูเอามาสื่อตอนนี้เหมือนบางประเทศแบบผลิตรถยนต์อะไรล้ำสมัยได้ แต่บางประเทศก็ยังไม่ได้มีเครื่องมือเครื่องจักรหรืออะไรที่แบบพัฒนาได้ ก็จะเนี้ยก็จะต้องก็คือเขาไม่สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ มันก็จะต้องเป็น รัฐบาลจึงจะต้องมาแทรกแซงคุ้มครองอุตสาหกรรมในประเทศของตนเองนะคะ เรามีเกมที่จะให้เล่นนะคะ โดยคุณครูจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ หนูขอเรียนเชิญทางสน.แล้วก็คุณครูนะคะ ที่เข้าอยู่ตอนนี้ก็คือบัดดี้นะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มของนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเป็นสี่กลุ่มนะคะ แล้วคุณครูจะตามทยอยส่งลิงก์เข้าไปในนั้นให้ แล้วก็ให้เลือกตัวแทนสักตัวแทนคนหนึ่งแชร์หน้าจอให้เล่นเกมด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันตอบคำถามเพื่อเป็นคะแนนกลุ่ม โอเคไหมคะ เดี๋ยวจะให้เวลาสักประมาณสิบห้านาทีอ่า
โอเค
รหัสไหมคะทุกคน
เห็นค่ะ
อ่าจดรหัสไว้ก่อน เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่มย่อยให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมเล่นเกมกัน โอเคค่ะ มาแล้วเนาะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวพาไปดูผลคะแนนกันบ้าง นี่ อ่ะ ก็จะมีเพื่อนใช่ไหมคะที่ทำอ่ากลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุด กลุ่มที่ได้คะแนนสูง แล้วทีนี้เราก็จะมีอ่า โอ้ ตอบถูกสามสองแล้วก็ผิดนะคะคิดโดยรวมก็คือเป็นเจ็ดสิบสี่นี่ผ่านทั้งห้องเลยนะนี่อ่า ผ่านเกมเลย เขาก็จะบอกตัวนี้ด้วยว่าแต่ละกลุ่มได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อย มามาต่อกันของเราทีนี้ เมื่อกี้ที่ให้เล่นเกมไปใช่ไหมคะก็จะเป็นส่วนของอ่าเนื้อหาในตัวนี้ถูกต้องไหม อ่ะ
ค่ะ
จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดอ่าที่คุณครูมาเน้นมาเน้นตรงนี้เพราะว่าภาษีศุลกากรนั้นเขาแบ่งออกเป็นสองอย่างอยู่แล้วเนาะที่เป็นภาษีนำเข้ากับส่งออกเดี๋ยวเอามาเล่นเกมมันจะไม่สนุกก็เลยขึ้นมาเลเวลยากนิดนึงก็เลยมาเลือกเอาในส่วนนี้ที่เป็นมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรก็จะแบ่งเป็นห้าประเภทหลักๆที่ได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้มีใครมีคำถามไหมเอ่ย
มีค่ะ
อ่าว่ามาค่ะ
มาตรการการกีดกันทางการค้าแบบใดที่ดีสำหรับประเทศเรา
เอ่อ มาตรการการกีดกันทางการค้านะคะที่เราเอามาหลักๆเลยเรามีสองตัวเนาะที่ครูสอนไปคือด้านของภาษีศุลกากรกับไม่ใช่ภาษีอ่ะตัวภาษีศุลกากรนี้ประเทศโดยหลักๆเขาก็ใช้กันอยู่แล้วอ่ะตัวภาษีศุลกากร ข้อดีของเขา อ่ะ ก็คือเราก็มีรายได้ให้กับประเทศด้วยเราได้สินค้าที่เข้ามามีคุณภาพใช่ไหมคะในเรื่องของการส่งออกเราก็สามารถขยายตลาดไปได้ส่วนมาตรการของอ่าไม่ใช่ภาษีศุลกากรนั้น มันก็จะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ว่ามันมีสถานการณ์อะไรแล้วเลือกใช้มาตรการไหนมาทีนี้ค่ะสำหรับ เนื้อหาที่คุณครูได้สอนในวันนี้ก็คือเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมต่อไปก่อนที่เราจะออกจากห้องเรียนนะคะคุณครูก็จะมีในเรื่องของตัวสะท้อนผลการเรียนรู้อ่า Exit Ticket อ่าตัวนี้ก็จะมีคำถามคำถามหนึ่งที่เป็นที่คุณครูจะถามนะคะให้นักเรียนไปแสดงความคิดเห็นถึง ประโยชน์นะข้อดีข้อเสีย ของการกีดกันทางการค้าซึ่งก็จะไปอยู่นี้นะคะแล้วก็จะมีตัวที่ถามกับนักเรียนเป็นตัวสะท้อนนั่นก็คือในเรื่องของว่าวันนี้นักเรียนเรียนรู้ เรื่องอะไรได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้างอ่า
ช่วงที่ครูแบ่งกลุ่มเด็กนักเรียน ใช่ไหมเราใช้โปรแกรมในการแบ่งกลุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ ก็แบ่งซอยกลุ่มย่อยเด็กนักเรียนได้ดีมากก็ชื่นชม เพราะผมปุ๊บเด็กเขาก็ทำเป็นอันนี้ก็แสดงว่าครูใช้กิจกรรม แล้วก็ทำให้เด็กนักเรียนนั้นทำได้ก็ต้องชื่นชมแหละ พอตรงนั้นบางคน ผมก็ดึงออกไปอีกกลุ่มหนึ่ง นักเรียนเขาก็แลกเปลี่ยนเสร็จแล้วการตั้งคำถามของครูก็ดีถามตอบอย่างนี้เนี่ยการสอนออนไลน์มันจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันบ้างไม่ใช่ว่าบรรยายอย่างเดียวเพราะเด็กมันมันสามารถโต้ตอบกับเราได้อยู่แล้ว อันนี้ชื่นชมและชื่นชมประเด็นหนึ่งคือการตั้งคำถามของครูมีการตั้งคำถามที่ไต่และการรู้ของเด็ก
ค่ะ
อันนี้ชอบเลยแล้วก็พอดูแผนปุ๊บก็โอเค เนาะส่วนนี้โอเคมาก